วัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ตอนนี้พี่ก็ไปซื้อพริกมาแล้วนะคะทุกคน และพี่ก็จะมากรีดถุงของพี่เนาะ นี่ค่ะ พี่กรีดถุงของพี่ และพี่ก็จะปลูกพริกค่ะทุกคน จะปลูกแค่หกต้นนะคะทุกคน ปลูกแค่หกต้น เอาให้มันเข้าไปข้างในหน่อย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาชนกับไอ้บานกระจกเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะหันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ค่ะ เราต้องกรีดอย่างนี้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะหันไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ FC พี่จะกรีดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เพราะว่าเราไม่ต้องแกะออกถุงออก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเรารดน้ำนี่ กระสอบอันนี้จะช่วยเก็บน้ำให้เรานะคะ แล้วก็เราก็จะได้ไม่เปลืองน้ำค่ะ เนาะ นี่ค่ะ พี่ก็จะกรีดลงไปอย่างนี้เลย และต้นพริกเราก็อยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ พี่ซื้อมาหกต้นเนาะ เดี๋ยวพี่จะเอาลงเลยนะคะทุกคน แล้วเรามาคอยดูอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนที่พี่เอาพริกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาเนาะ นี่ มันก็เป็นพริกของชี้ฟ้าของเราค่ะทุกคน แต่ว่าลูกจะออกมายังไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ก็เคยปลูกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันไม่เกิดให้พี่ค่ะทุกคน พี่ก็เลยไม่ปลูกเลย ซื้อกินดีกว่าเนาะ ดีกว่ามาปลูกแล้วมันก็ไม่ออกเม็ดให้พี่เนาะ ไม่ออกลูกให้พี่เนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปลูกเสร็จก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ จะได้ประหยัดเวลาของเราเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ปลูกพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ และพี่ก็เอาน้ำมาใส่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราต้องใส่น้ำเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ ไอ้ถุงจะได้น้ำจะได้ไม่ไหลออกเนาะ แล้วเราก็จะประหยัดน้ำค่ะ เขาถึงได้มีไอ้ที่ดินที่ขายแบบนี้นะคะ และเราก็ไม่ต้องไปเอาออกเลยค่ะ ถ้าเราจะปลูกผักหรือว่าปลูกพริก หรือว่าปลูกไอ้มะเขือเทศหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยประหยัดน้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่น้ำเข้าไปเลย แล้วน้ำก็จะอยู่ในถุงเราค่ะทุกคน เราก็ช่วยพริกของเราก่อนนะ รดไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะ รอให้ เพราะว่าดินยังใหม่อยู่ค่ะทุกคน ยังไม่อมน้ำเนาะ พี่ต้องใส่น้ำไปหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปลูกพริกได้หกต้นค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ปลูกได้หกต้นแล้ว เดี๋ยวล้างมือ นี่ค่ะทุกคน พริกเราหกต้นค่ะทุกคน ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะคอยดูผลงานเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นก็พี่ก็จะให้เจ้าพ่อ เอาตัวนี้ เอาหลังคานี้เข้ามาปิดคืนค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนจะหนาวนะคะ ประมาณสัก 5 องศาเนาะ เดี๋ยวพริกเราจะไม่รอดนะคะทุกคน แต่กลางวันตอนนี้เราก็เอาออกได้ อย่าเพิ่งปิดเนาะ เพราะว่าเขากำลังไอ้นั่น เรากำลังปลูกแล้วก็เราก็กำลังรดน้ำอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดเอาบ้านกระจกใส่ตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะไหม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะวันนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคน พี่ก็ยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือพี่จะต้องปลูกมันฝรั่งค่ะทุกคนนะ ปลูกมันฝรั่งอยู่ฝั่งนั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปดูก่อนเนาะ พอปิดน้ำไว้นี่แล้ว ตรงนี้เราก็ปลูกผักเรียบร้อยแล้ว เราก็ปลูกพริกเราเรียบร้อยนะคะทุกคน และต้นถั่วเราก็กำลังขึ้น เห็นอยู่ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตรงที่พี่จะปลูกมันฝรั่งนะคะทุกคน นี่เจ้าพ่อก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว ดูงาม ดูสวยงามค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวพี่ต้องเอาก้อนตรงนั้นออกก่อน นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้มันต้องปลูกอะไรสักอย่าง ไม่งั้นหญ้าขึ้นเต็มอย่างนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าพี่นะเอาดอกไม้พี่ออกเนาะ แล้วพี่ก็เอาดอกฝิ่นมาเพาะ แต่ว่าหญ้ามันขึ้นเยอะกว่า เพราะว่าดอกฝิ่นนี้ถ้าเกิดมีหญ้ามีอะไรนี่เม็ดฝิ่นก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่งอกขึ้นมานะคะ เราต้องจัดการหญ้าพวกนี้ก่อน แต่จะให้นั่งจัดการเลยก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็ใหญ่เหมือนกันนะตรงนี้ พี่จะเอามันฝรั่งมาฝังเนาะ แล้วก็ฝังฝัง แล้วก็ทนตอนที่พี่จะปูนมันฝรั่งค่ะ และพี่ค่อยกำจัดหญ้าออกทีหลังค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย